เห็นไหมคะ นี่คือ ต้นดอกเชอรี่พันธุ์ใหญ่นะคะ ทุกท่านเนาะ นี่คือพันธุ์ใหญ่นะ ลูกมันจะใหญ่มาก หวาน นี่ นี่จะเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ ทุกท่านเนาะ นี่ดูชัดๆลมจะแรงหน่อยนะทุกท่านเนาะ จะมีลมแรงหน่อย แล้วก็จับกิ่งมาลงมา โน้มลงมานะคะแนบลงมาแล้วก็ แล้วก็สวยนะคะ สวยสมใบนะคะ สวยสมใบเขาเลยนะเจ้าค่ะเนี่ย ชมเอ่ย ชมงาม เอาขึ้นไปขึ้นไปนะเจ้าค่ะขึ้นไปเนาะ ไม้สวย ดอกไม้สวย สวยมากเลยนะเจ้าค่ะนู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะเจ้าค่ะ ดอกไม้งาม ที่ยามต้องลม สวยขนาด สวยขนาด สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามแลงนะคะ ทุกท่าน บรรยากาศยามแลง ก็จะมีรถเมล์ จะมีรถเมล์นะคะ ในป้ายรถเมล์นะคะ ที่จอดอยู่ในป้ายรถเมล์สองข้างทางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น นั่นแหละ เป็น เอ่อ โรงงานเนาะ แต่ดอก ดอกไม้นี่สวยมากเลยพี่น้องจ๋า ชอบมากเลยเนี่ย สวยมากเลย ดอกทิวลิปนะคะ ดอกทิวลิปแดงอร่ามเลยนะคะ ทุกท่านเนาะ สวยไหมวิวสวยเนาะ วิวสวยมาก ต้นแค่สไปทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยที่เป็นดอกดอกต้นเชอรี่นะเชอรี่ ที่เป็นดอกดอกนี่ต้นเชอรี่หมดเลยนะคะ ทุกท่าน